โรงพยาบาลสวนปรุง กรมสุขภาพจิตจัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายระบบการแพทย์ฉุกเฉินเฉพาะทางสาขาจิตเวชเขตสุขภาพที่ หนึ่งถึงสาม นายแพทย์กิตติศักดิ์อักษรวงศ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตมอบหมาย ให้นายแพทย์กิตกวีโพโน ผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิตและผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุง เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายระบบการแพทย์ฉุกเฉินเฉพาะทางสาขาจิตเวชและซ้อมแผนเผชิญเหตุ ในภาวะวิกฤตเขตสุขภาพที่ หนึ่งถึงสาม สำหรับบุคลากรทีม สาธารณสุขระดับจังหวัด หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กู้ชีพกู้ภัย ทีมปฏิบัติการเฉพาะทางจิตเวชฉุกเฉิน พี เอ็ม เอส ทีมวิกฤตสุขภาพจิต แคท โรงพยาบาลสวนปรุงสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ โรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลก โรงพยาบาลจิตเวชนครศูนย์สุขภาพจิตที่ หนึ่งถึงสาม โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป และโรงพยาบาลชุมชน เขตสุขภาพที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน โดยมีนายแพทย์กฤติพงษ์อรัญสิทธิ์ รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาศักยภาพเครือข่าย และจิตเวชชุมชน โรงพยาบาลสวนปรุงกล่าว รายงานในการนี้ดรนยดาผึกขำ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการระบบการแพทย์ฉุกเฉินพื้นที่ หนึ่ง สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ศพฉัตร พันตำรวจเอกอนันต์อ้นหนองปรง รองผู้บังคับการกองบังคับการกฎหมาย และคดีตำรวจภูธรภาค ห้า นายแพทย์ดิเรกอภิญจนานนท์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และผู้บริหารกรมสุขภาพจิตร่วมเป็นเกียรติในงานณห้องประชุมหอคำทวีฮอไรซันวิลเลจแอนด์รีสอร์ท อำเภอด่านอายเกต จังหวัดเชียงใหม่ สินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราธินา รายงาน
ประเด็นหนึ่งก็คือว่าการได้ซ้อมอยู่ บ่อยครั้งเนี่ยนะครับเราจะทำให้การเข้าช่วยเหลือได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับอันนี้ต้องได้รับความกรุณาอย่างยิ่งจากทางตำรวจ ครับว่าท่านจะมีประสบการณ์ในการที่จะ <coughs> ในการที่จะดูเคสตัวนี้เป็นเป็นพิเศษเพราะว่าคนไข้ทางสุขภาพจิตเองเนี่ยก็จะมี พละกำลังที่หรือว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่อยู่มากครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับการไปประกบกับทางด้านสาธารณสุขด้วยกันนะครับจะทำให้ บางที ก็จะเป็นการเสริมกำลังซึ่งกันและกันนะครับทำให้ เป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ เซฟทั้งคนไข้เองกับผู้ที่จะปฏิบัติงานได้ด้วยนะครับก็เป็นการซ้อมมาทุกๆปีแล้วก็ในครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นการกระชับให้มากยิ่งขึ้นครับ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวอยู่เป็นประปรายนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยถ้าเราได้มีการค้นหาได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ อย่าอย่าเพิ่งก่อให้เกิด ก่อให้เกิดเหตุนะครับเรา มีสัญญาณเตือนเช่นนอนไม่หลับนะครับ พูดคนเดียวหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายแล้วก็มีประวัติ จิตเวชเดิมรวมถึงที่มีประวัติใช้สารเสพติดเนี่ยนะครับให้ ท้องถิ่นนะครับหรือว่าครอบครัวนะครับให้แจ้งอย่างผู้นำท้องถิ่นหรือแจ้งไปที่ตำรวจนะครับหรือเจ้าที่สาธารณสุขนะครับเพื่อจะได้นำคนไข้เหล่านี้นะครับมาสู่ระบบการรักษาได้รวดเร็วมากขึ้น ครับในปัจจุบันสถานการณ์ด้านสุขภาพจิตก็เป็นที่ทราบกันดีว่ามีเรื่องของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะเป็นทำให้รวมถึงประเด็นเรื่องของยาเสพติดนะฮะ นั้นทำให้ คนไข้หลายรายเนี่ยมีอาการกำเริบซ้ำครับการจัดบริการที่ดีคือการเข้าถึงชุมชนได้รวดเร็วแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางตำรวจแห่งชาตินะครับรวมถึงสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เขตภาคเหนือเองเนี่ยเรา ได้นำ การขยายผลนะฮะจากส่วนกลางเนี่ยมาสู่ส่วนภูมิภาคนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยได้เริ่มดำเนินการที่จะ นำเคสนะครับจิตเวชเองเนี่ยนะครับนำสู่กระบวนการรักษาได้อย่างปลอดภัยนะครับรวดเร็ว นะครับโดย โดยการที่แต่ละภาคส่วนเนี่ยนะครับเป็นผู้มีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางชุมชนท้องถิ่น ครับตำรวจนำส่งนะครับแล้วเข้าสู่ระบบการรักษาคือสาธารณสุข ครับโดยระบบภายใต้ของกฎหมายหลายๆฉบับนะครับยกตัวอย่างเช่นกฎหมายสุขภาพจิตนะครับกฎหมายสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติครับทำให้เราเนี่ยนำ เคสนะฮะสุขภาพจิตเนี่ยนำสู่กระบวนการรักษาได้อย่างปลอดภัย